หากคุณได้มีโอกาสเดินทางไป อำเภอบุญทลิก โดยใช้เส้นทางเดชอุดมบุญทลิกกิโลเมตรที่ 7 หากคุณไม่ผ่านเลยไปเสียก่อน ลองมองดูสวนอันร่มรื่นที่มีมวลหมู่ไม้ล้อมรอบสถานที่เล็กๆอันเป็นที่มาของผลงานศิลปหัตถกรรมที่ประณีตและงดงามที่มาจากวัสดุธรรมชาติโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในชุมชนกระบวยสารภีมีโชคมีลาภงานหัตถกรรมที่บ้านกระบวยได้นำเอากะลาลูกกระทิงที่หาได้ในท้องถิ่น มาผลิตเป็นกระบวยจิ๋วอันประณีตสวยงามสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอีสานผสมผสานกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับยุคสมัยหลากหลายชนิดกระบวยสารภี สื่อถึงโชคลาภและความชุ่มเย็นเป็นมงคลทั้งผู้ให้และผู้รับ อย่าลืมนะครับงานของเราคือวิถีชีวิตของเรา